หนิงเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ หรือดูแลรูปร่างอยู่เนี่ยก็จะออกกำลังกายหาตัวช่วยนะคะ หาอาหารเสริมดีๆ แล้วก็กินอาหารดีๆ ควบคุมอาหารแต่หนิงเชื่อว่าทุกคนต้องมีวันเหมือนหนิงอย่างเช่นเวลาเราเจออาหารที่เป็นอาหารโปรดแบบที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเราก็จะมีวันหลุดๆที่จะต้องอยากกินบ้างแล้วสุดท้ายเราก็จะบอกว่าลดน้ำหนักไม่ได้สักที หรือบางคนไปใช้ยาใช้อาหารเสริมหลาย ๆ ตัวแล้วบอกว่าเกิดการโยโย่แล้วก็น้ำหนักดีดกลับขึ้นมาหนิงเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นแบบปัญหาแบบที่ทุกคนเจอมาตลอดอยู่แล้ว ซึ่งหนิงจะบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ แต่วันนี้เรามีนวัตกรรมใหม่นะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีของหนิงนะคะ ในการที่มันมีวันหลุดหลุดแบบของหนิงอย่างนี้บ้างหนิงใช้ Ozy ค่ะ นี่ อันนี้นะคะ Ozy เนี่ยเรียกว่าเป็นอาหารเสริมนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมหิวอิ่มนาน แล้วก็ช่วย burn ของที่รับประทานเข้าไปเนี่ยให้ขับถ่ายออกมาได้อย่างเร็วนะคะก็เรียกว่าเป็นอาหารเสริมที่นอกจากทานแล้วเนี่ยหุ่นดีแล้วเนี่ยยังได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ สูตรของหนิงนะคะ ถ้าสมมติว่าเร่งด่วนก็ทานวันละสองเม็ดแต่ถ้าไม่เร่งด่วนแบบชิลๆเรื่อยๆเนี่ยจะหลุดหลุดบ้างเป็นวันๆอาหารที่อยู่บนโต๊ะหนิงแบบนี้ก็วันละเม็ดค่ะ นะคะ